สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map อ่ะไม่ใช่เรียก map เรียกว่าอ่า Discord ของ Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมาอัปเดต Sneak Peek กันสักนิดนึงนะครับ นี่น่าจะเป็น short ให้นะสั้นๆง่ายๆนะครับ ได้ใจความเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ทาง aa ได้ทำการเพิ่ม Sneak มาอีกแล้วนะครับ และเป็นการบอกใบ้ว่าโมเดลไม่ได้ถูกรีทั้งหมดนั่นเองเนาะก็น่าจะโดนรีแค่ My Hero เท่านั้นนะครับ รวมถึงข่าวดีสำหรับที่หลายๆคนรอคอยก็คือ Scripts กลับมาแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ เอ่อเรียกว่า owner นะครับอ่าเรียก owner สองคนเนี่ยได้ทำการโดนลดยศมาก็จริงนะครับ แต่เขายังอยู่ในการทำงานของตัว Anime Adventure เองนั่นเองนะครับนี่อ่ะก็แปลว่าด้านคุณภาพก็น่าจะยังดีเหมือนเดิมนะครับคุณเรียวฮอกก็กลายเป็น dev เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นแค่ contributor แต่ตอนนี้กลายเป็นเอ่อ developer แล้วนี่ก็เรียบร้อยนะครับ น่าจะใกล้ๆเปิดเร็วๆนี้ด้วยนะครับ จากที่เห็นว่าเขาลอง test เกมเข้าไป test กันแล้วนะครับ ก็แปลว่า tester ก็น่าจะได้ test ด้วยแล้วนั่นเองเนาะ tester ใน map นี้ดูเหมือนจะน้อยแต่ก็น่าจะมีเพิ่มมากมากกว่านี้นะครับ dev เนี่ยจากที่เห็นถูกเพิ่มมาอีก สอง คนคือเรียวฮอกกับคุณนี้นะครับอาโรนโรนโรนลานะครับไม่รู้อ่านถูกไหมอ่านผิดขออภัยนั่นเองเนาะใครอยากรู้อ่านถูกยังไงอ่านผิดยังไงก็เอาไปแปลภาษานะครับง่ายดีเนาะอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นสอง sneak peek ที่ตัว dev เขาโพสต์ออกมานั่นเองเนาะอ่าเราเดากันไม่ผิดนะครับว่าอาจจะมี sneak อ่าประมาณสัก สี่ห้า sneak แล้วค่อยทำการปล่อยปล่อยเกมนั่นเองนะครับก็น่าจะมีของสเตย์อีกคนนึงแล้วก็เป็นของเรียวฮอกด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะให้โพสให้ dev โพส sneak กันทุกคนหรือเปล่า และเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับทางตัวสคริปต์เขาบอกว่าจะมีการ sneak เพิ่มเติมนะครับอ่านี่นะอ่ามันจะมีเป็นโพสต์ของ staff คนอื่นนะครับรวมกับ Twitter ของตัวเกมเลยนั่นเองและนี่ก็จะเป็น Twitter ของตัวเกมที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อถือได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่เลยนะครับนี่จะเป็น Twitter ของตัวเกมโดยตรงเลยนั่นเองเนาะไม่มีทวิตอื่นนะครับแล้วก็ดูดีๆว่าปลอมหรือจริงนะครับแต่ดูดูเอาจริงถ้าดูง่ายๆก็คือนี่เลยง่ายๆนะครับผู้ติดตามแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะแต่ว่าถ้าเป็นทวิตปลอมเนี่ยคนติดตามเป็นแสนเลยก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ติดตามทวิตจริงไปติดตามทวิตปลอมกันนะครับแต่ก็น่าจะดูได้แหละเพราะว่าทางตัวเกมเขาไม่ค่อย sneak อะไรนะครับเราจะเห็นว่าเป็นโมเดลของโกคูที่ยังไม่ถูกรีนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น emote ด้วยนะหรือเปล่าไม่รู้ว่าท่าโจมตีมันนะครับแต่นี้มันเป็นการถ่ายในล็อบบี้นะเพราะว่าตรงนี้มีดาวอยู่นะครับเห็นปะแปลว่ามันมีอีเวนต์คริสต์มาสมานั่นเองนะครับเนาะอันนี้เผื่อใครดูไม่ออกเพราะภาพแต่นี้เขาน่าจะซูมแล้วก็นี่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ดูอันนี้เป็นเรียกอุกกาบาตด้วยนะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะนี่ก็จะเป็น sneak ที่เขาปล่อยออกมาใน Discord นะครับส่วน Twitter เขาก็โพสต์ไว้ประมาณนี้แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีเรียกว่า sneak ของตัว dev เองด้วยนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสั้นทันเหตุการณ์ทีไทม์ช็อตนะฮะเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ